สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่แค่ฟังชื่อก็อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้เลย
ข่าวประหลาดจากต่างดาวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พอได้ยินชื่อนี้ส่วนใหญ่ก็นึกถึงนิยายไซไฟ ยานอวกาศ มนุษย์ต่างดาวอะไรทำนองนั้น
อืม แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยครับ แต่ถ้าผมบอกว่านี่คือชื่อของเทพนิยายเรื่องหนึ่ง ที่เขียนโดย Hermann Hesse นักเขียนรางวัลโนเบล
โอ้โห
แถมยังเขียนขึ้นในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษย์ ก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
เรื่องราวมันจะซับซ้อนขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่เทพนิยายกล่อมนอนสำหรับเด็กๆ แน่นอน แต่มันคือการตอบสนองของศิลปินต่อความบ้าคลั่งของสงคราม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้แหละครับ ว่าทำไมเฮสเซถึงเลือกใช้รูปแบบของเทพนิยาย เพื่อพูดถึงเรื่องที่หนักขนาดนี้
และมันสะท้อนสภาวะจิตใจของเขาที่กำลังจะเรียกว่าแตกสลายก็ได้นะคะ ในช่วงนั้นรวมถึงอิทธิพลจากจิตวิทยาของคาร์ล ยุงได้อย่างไร
น่าสนใจมากครับ เราจะมาสำรวจกันว่า เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แค่ออกเดินทางไปตามหาดอกไม้
ค่ะ
กลับกลายเป็นการเดินทางไปสู่อีกดวงดาวที่โหดร้ายได้อย่างไร
แล้วข่าวประหลาดที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทสรุปของเรื่องราว ประวัติการตีพิมพ์ แล้วก็บทวิเคราะห์เชิงจิตวิทยาที่เอ่อน่าทึ่งมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเรื่องกันก่อนเลยดีไหมคะ
ดีเลยครับ เรื่องข่าวประหลาดจากต่างดาวเนี่ย เปิดฉากมาได้น่าสนใจมาก
ตรงที่เป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ถล่มไปสามเมือง ทุกอย่างคือพังพินาศหมดเลย
แต่ประเด็นที่คนในเรื่องกังวลที่สุดกลับไม่ใช่เรื่องบ้านพัง
ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นเรื่องที่ไม่มีดอกไม้จะไปวางบนหลุมศพของผู้เสียชีวิตตามธรรมเนียม
โอ้ การให้ความสำคัญกับเรื่องเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ท่ามกลางหายนะจริง ๆ เนี่ย มันเป็นการเซตโทนแบบเทพนิยายคลาสสิกเลยนะคะ
ครับ มันเหมือนสร้างโลกที่ให้คุณค่ากับบางสิ่งที่เหนือกว่าวัตถุ
ใช่ค่ะ ก่อนที่คุณค่านั้นจะถูกท้าทายอย่างรุนแรงในเวลาต่อมา
แล้วจากนั้นก็มีฮีโร่ขึ้นมาครับ เป็นเด็กหนุ่มวัย สิบหก ที่จิตใจยังบริสุทธิ์มาก
ค่ะ
อาสาจะเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากพระราชา
ระหว่างทางก็เกิดเรื่องขึ้น
ใช่ครับ ระหว่างทางเนี่ยเขาไปแวะพักที่วิหารโบราณร้างแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปเจอศิลาสีดำ
ที่สลักรูปแปลกๆ
ครับ เป็นรูปหัวใจที่ถูกนกล่าเหยื่อจิกกิน
โอ้โห เป็นภาพที่ทรงพลังมากเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นเหมือน
เหมือนลางบอกเหตุ
ใช่ใช่เหมือนลางบอกเหตุเลยค่ะ เพราะว่านกในสัญลักษณ์นั้นดันมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ
กลายเป็นนกยักษ์
ค่ะ เป็นนกยักษ์ที่ไม่ได้แสดงความเห็นใจต่อความทุกข์ของเด็กหนุ่มเลย แต่กลับพูดในทำนองว่า
เรื่องแค่นี้เอง
อะไรแบบนี้เหรอครับ ประมาณนั้นเลยค่ะ แบบว่าที่โลกนี้มีอะไรเลวร้ายกว่าแผ่นดินไหวเยอะแยะ แล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องการฆ่าฟัน ความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา
ซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้เขาไร้เดียงสามารถ
มากจนไม่เชื่อ
ใช่ครับ ไม่เชื่อว่าเรื่องพวกนั้นมีอยู่จริง คิดว่าเป็นแค่นิทานปรัมปรา
นกยักษ์ก็เลยท้าเลยทีคะบอกว่าจะพิสูจน์ให้ดู
แล้วก็เสนอตัวพาบินไปยังดาวอีกดวงเพื่อให้เห็นกับตา
และภาพที่เขาเห็นบนดาวดวงนั้น
มันเป็นยังไงครับ
มันน่าสยดสยองมากค่ะ มันไม่ใช่ดาวที่มีมนุษย์ต่างดาวตัวเขียวๆแบบในหนังไซไฟนะคะ
อ๋อ
แต่มันคือภาพสะท้อนของโลกเรานี่แหละ เด็กหนุ่มเห็นทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยศพมนุษย์เป็นหมื่นๆที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
โห
แล้วเขาก็ไปเจอชายคนหนึ่งที่เดินโซซัดโซเซอยู่ท่ามกลางซากศพ ชายคนนั้นพอเห็นเด็กหนุ่มก็ประหลาดใจ
ประหลาดใจในความใส่ซื่อของเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็ถามคำถามที่บาดลึกมากว่า เจ้าไม่เคยเห็นสงครามหรือ
โห เรียกว่าการตื่นจากฝันร้ายมาเจอความจริงที่โหดร้ายกว่าสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
จากแผ่นดินไหวที่ว่าแย่แล้ว มาเจอสงครามที่มนุษย์ทำกันเองนี่คงช็อกน่าดูเลย
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยค่ะ ที่หายนะจากธรรมชาติมันเทียบไม่ได้เลยกับความโหดร้ายที่มนุษย์ทำต่อกันเอง
แล้วเรื่องก็ดำเนินต่อไปยังไงครับ
เรื่องก็พาเขาไปพบกับพระราชาของดาวดวงนั้น ที่กำลังโศกเศร้ากับความบ้าคลั่งของผู้คน แต่ก็คือจนปัญญาไม่รู้จะหาทางออกยังไง
ครับ
ซึ่งจุดนี้เองค่ะที่เป็นแก่นของเรื่องที่แหล่งข้อมูลของเราเรียกว่า โศกนาฏกรรมของความไม่รู้
โศกนาฏกรรมของความไม่รู้
ค่ะ ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่มันมีความไม่รู้สองแบบมาเจอกัน
ไม่รู้สองแบบ หมายความว่ายังไงครับ
คือในฝั่งหนึ่งเด็กหนุ่มไม่รู้ถึงความจริงอันโหดร้ายของสงคราม เขามาจากโลกที่ยังมีความสงบสุข
ครับ ความไร้เดียงสา
ใช่ค่ะ แต่ในอีกฝั่งหนึ่งพระราชาบนดาวแห่งสงครามนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน พระองค์มืดบอดต่อความเป็นไปได้ของสันติภาพ ความรักและความสามัคคี
อ๋อ คือเป็นสิ่งที่โลกของเด็กหนุ่มยังคงยึดถืออยู่
ถูกต้องค่ะ มันคือการปะทะกันของความไม่รู้สองขั้วที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
พอฟังเรื่องย่อจบแล้ว ก็อดคิดไม่ได้เลยครับว่าเรื่องที่เนื้อหาหนักขนาดนี้มันมาจากไหน อะไรเป็นแรงผลักดันให้เฮสเซ่เขียนเทพนิยายที่เต็มไปด้วยภาพสงครามและความโหดร้ายแบบนี้ขึ้นมาครับ
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ช่วงสงครามพอดี แต่เป็นช่วงที่เฮสเซ่เจอวิกฤตส่วนตัวอย่างหนักด้วยค่ะ
ครับ
แหล่งข้อมูลบอกเราว่ารวมเรื่องสั้นชุดนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกในภาษาเยอรมันชื่อ Märchen
Märchen
ค่ะ ซึ่งก็แปลตรงตัวว่าเทพนิยายในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า แต่ว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ถูกเขียนขึ้นระหว่างปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
ก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเฮสเซ่อายุใกล้ สี่สิบ ปี เขารู้สึกโดดเดี่ยวมาก เพราะด้วยความเป็นคนรักสงบเขาต่อต้านสงครามอย่างเปิดเผย
อ๋อ เลยทำให้ขัดแย้งกับประเทศตัวเองอย่างรุนแรง
ถูกต้องค่ะ จนถึงขั้นถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศเลยทีเดียว
แปลว่าเรื่องสั้นพวกนี้ก็เป็นเหมือนเอ่อกระสุนที่เขายิงใส่สังคมในยุคนั้น
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันเป็นวิธีการรับมือกับสิ่งที่แหล่งข้อมูลหนึ่งเรียกว่า อสูรร้ายแห่งยุคสมัยใหม่
อสูรร้ายแห่งยุคสมัยใหม่
ค่ะ ซึ่งไม่ได้มีแค่สงคราม แต่ยังรวมถึงวิทยาศาสตร์ วัตถุนิยม ความแปลกแยก และการต่อต้านศิลปะด้วย
ครับ
เทพนิยายเหล่านี้คือการท้าทายความคิดเหล่านั้นทั้งหมด แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือวิกฤตส่วนตัวของเขาเองค่ะ
ที่บอกว่าเขาต้องเข้ารับการบำบัดทางจิตวิเคราะห์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาเข้ารับการบำบัดกับดรเจบีลัง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของคาร์ล ยุงนักจิตวิเคราะห์ชื่อดัง
ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลเชิงวิชาการที่เรามีก็ชี้ชัดเลยว่านิยายเรื่องเดเมียนที่เขาเขียนในช่วงเดียวกัน
อ่า ใช่เลยค่ะ
เดเมียน
ก็เป็นผลพวงโดยตรงมาจากการบำบัดครั้งนั้น
และเทพนิยายชุดนี้ก็เช่นกันครับ
แสดงว่าอิทธิพลของคาร์ล ยุงนี่ชัดเจนมากในงานเขียนช่วงนี้ของเขา
ชัดเจนมากครับ โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องสองโลกหรือ two world
สองโลก ค่ะ คือโลกที่สว่างไสวปลอดภัยในวัยเด็ก กับโลกที่มืดมิด วุ่นวาย และเต็มไปด้วยความชั่วร้าย ซึ่งเป็นแกนหลักในทฤษฎีของยุงเลย
อ๋อ
แล้วสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราเห็นในเรื่อง ทั้งนกยักษ์ หรือการเดินทางที่เหมือนความฝัน
ครับ
สัญลักษณ์พวกนี้มันหมายถึงอะไรในทางจิตวิทยาครับ
ในทางจิตวิทยาของยุง เราเรียกว่าต้นแบบหรือ archetypes ครับ
Archetypes
ค่ะ
มันเหมือนเป็นภาพจำร่วมกันของมนุษยชาติที่ฝังอยู่ในจิตไร้สำนึกของเราทุกคน
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างภาพของผู้กล้า ผู้ชี้นำที่ฉลาด หรือปีศาจที่เราเข้าใจตรงกันโดยต้องมีใครสอนนะคะ
อ๋อ
ดังนั้นการเดินทางของเด็กหนุ่มในเรื่อง จึงไม่ใช่แค่การวิจารณ์สงครามภายนอก แต่มันคือแผนที่การเดินทางภายในจิตใจ
เพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริง
ใช่ค่ะ หรือที่ยุงเรียกว่า กระบวนการสร้างเอกัตภาพ หรือ individuation
แปลว่าการเดินทางของเด็กหนุ่มในเรื่อง ก็เหมือนการเดินทางของเฮเซ่ที่ต้องเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเองเพื่อจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์อย่างนั้นเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเดินทางเพื่อยอมรับว่าโลก ไม่ได้มีแค่ด้านที่สวยงาม สว่างไสว
ครับ
แต่มันมีด้านมืดที่โหดร้ายอยู่ด้วย และการเติบโตที่แท้จริงคือการยอมรับและหลอมรวมทั้งสองด้านเข้าไว้ด้วยกัน
แบบนี้ก็ชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่เทพนิยายสำหรับเด็กจริงๆ
ไม่ใช่เลยค่ะ
ในฉบับแปลไทยที่ใช้ชื่อว่าเพลงขลุ่ยในฝัน ก็มีเรื่องสั้นอื่น ๆ ที่ธีมคล้าย ๆ กัน อย่างเรื่องกวีที่พูดถึงความโดดเดี่ยวของศิลปิน
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเฮสเซกำลังใช้เรื่องเล่าเหล่านี้สำรวจปรัชญาชีวิตของตัวเอง
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากค่ะ เพราะงานของเขาเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างโครงเรื่องแบบเทพนิยายยุโรปที่เราคุ้นเคย
ครับ
เข้ากับแนวคิดจิตวิเคราะห์สมัยใหม่ และปรัชญาตะวันออกด้วย
เป้าหมายของเขาก็คือ
คือการชี้ให้เห็นว่าสนามรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสนามรบที่อยู่ข้างในใจของเราเอง ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในตอนจบของเรื่องข่าวประหลาดจากต่างดาวได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ตอนจบเป็นยังไงนะครับ ผมจำได้ว่ามันทิ้งปมไว้น่าคิดมาก
ใช่ค่ะ หลังจากที่เด็กหนุ่มได้เห็นภาพสงครามแล้ว นกยักษ์ก็พาเขากลับมาส่งที่วิหารเดิม
ครับ
แหล่งข้อมูลใช้คำว่า แม้เขาจะลืมเรื่องราวไปชั่วขณะ แต่ก็ยังคงมีเงาในจิตวิญญาณ หรือ a shadow remained in his soul หลงเหลืออยู่
เขาไม่สามารถลบภาพสงครามนั้นออกจากใจได้
ถูกต้องค่ะ พอเขากลับไปที่หมู่บ้าน พวกผู้อาวุโสก็แนะนำให้เขากลับไปที่วิหารนั้นอีกครั้งเพื่อทำพิธีบูชา แต่ปรากฏว่า
ว่า
เขาหลับหาวิหารนั้นไม่เจออีกเลย
อ้าว เหมือนกับจะบอกว่าการเดินทางทั้งหมดนั่นอาจจะเป็นแค่ความฝัน หรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเขาเองเหรอครับ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นความจริงหรือความฝัน
ครับ
ประสบการณ์นั้นได้เปลี่ยนตัวเขาไปตลอดกาลแล้ว เขากลับมาช่วยสร้างหมู่บ้านขึ้นใหม่ แต่คราวนี้เขาไม่ได้กลับมาเป็นเด็กหนุ่มคนเดิมอีกต่อไป
เขากลับมาพร้อมกับความเข้าใจโลกที่ลึกซึ้งและเจ็บปวดกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ในแหล่งข้อมูลมีบอกไว้ว่า เขายังคงทำงานในสวนและทุ่งนาเพื่อหลบร่องรอยของแผ่นดินไหว แต่ในใจของเขามีร่องรอยใหม่ที่ลบไม่ออกเกิดขึ้นแล้ว
ฟังแล้วรู้สึกหนักอึ้งเลยค่ะ
นั่นคือหัวใจสำคัญเลยค่ะ เรื่องนี้กำลังบอกเราว่า การก้าวข้ามความไม่รู้ไม่ใช่การเลือกโลกใดโลกหนึ่ง
ไม่ใช่การปฏิเสธโลกที่โหดร้ายเพื่อจะอยู่ในโลกที่สงบสุข
ถูกต้องค่ะ แต่คือการหลอมรวมความรู้จากทั้งสองโลกเข้าไว้ด้วยกัน
อืม
ตอนนี้เด็กหนุ่มได้แบกรับเงาของความจริงจากดาวอีกดวงเอาไว้แล้ว และความรู้นั่นเองที่ทำให้เขาสมบูรณ์ขึ้น
เป็นการสังเคราะห์ที่แหล่งข้อมูลหนึ่งบอกว่าอาจนำไปสู่อนาคตที่สดใสกว่า
ซึ่งก็สะท้อนการเดินทางของเฮสเซเอง ที่ต้องยอมรับและหลอมรวมด้านมืดของจิตใจตัวเองและโลกที่โหดร้ายรอบตัวเขาค่ะ
สุดท้ายแล้วจากเรื่องราวที่ดูเหมือนจะง่ายๆ เกี่ยวกับการตามหาดอกไม้หลังเกิดแผ่นดินไหว มันกลับกลายเป็นการสำรวจที่ลึกซึ้งมากนะคะ
ลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องสงคราม จิตวิทยา แล้วก็สภาวะของมนุษย์ทั้งหมดนี้ ถือกำเนิดขึ้นจากวิกฤตส่วนตัวของนักเขียนรางวัลโนเบลคนหนึ่ง ที่อยู่ท่ามกลางไฟสงคราม
เฮสเซ่ฉลาดมากค่ะ ที่ใช้รูปแบบของเทพนิยาย เพื่อสำรวจประเด็นที่ซับซ้อนและอันตรายเกินกว่าจะพูดถึงตรงๆในยุคนั้น
ครับ
มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสื่อสารความคิดที่อาจถูกเซ็นเซอร์ หรือถูกต่อต้านอย่างรุนแรงหากนำเสนอออกมาอย่างตรงไปตรงมา
เขาท้าทายความเชื่อดั้งเดิมของสังคม ผ่านเรื่องเล่าจากโลกแห่งความฝันและเวทมนต์เหล่านี้
ใช่เลยค่ะ
การที่เรื่องจบลงโดยที่เด็กหนุ่มหาวิหารนั้นไม่เจออีกแล้ว มันยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่า บางทีสถานที่ที่เขาไป
อาจไม่ใช่ดาวดวงอื่น
แต่คือการเดินทางลึกลงไปในจิตไร้สำนึกของตัวเอง
และนั่นก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อค่ะว่า
ครับ
เมื่อเราได้รับรู้ความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงคราม ความอยุติธรรม หรือความเกลียดชัง มันเป็นเหมือนการเดินทางไปยังสถานที่แห่งใหม่ หรือแท้จริงแล้ว มันคือภาพทิวทัศน์ในใจของเราเองที่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ
และสำหรับคุณผู้ฟังก็อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ